วันนี้นะคะ เรามาบางสะพานเราก็เลยขากลับแวะชาร์จที่กฟผ.มีเราอยู่คันเดียวอ่ะ เงียบมาก แต่เหมือนเป็น อันนี้อยู่กุยบุรีนะ มีห้องน้ำด้วยเนาะ เป็นห้องน้ำใหม่ แต่ก็เหมือนไม่มีใครทำความสะอาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็เข้าได้ไม่สกปรก ระหว่างรอชาร์จแบตก็ไม่มีอะไรทำ ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ เดินเล่นไปเรื่อยๆ แล้วมาพบชายคนหนึ่ง เฮ้ย เธอทำอะไรอยู่เหรอ
ฮะ รอชาร์จแบต
<laughs> ดูอะไรอ่ะ
ดูเทคนิคป้องกันตัว
หลายคนบอกว่าเขาคือโรบินฮูดหลายคนบอกว่าเขาคือฮอคอาย
เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย
แต่นั่นมันธรรมดาไปสำหรับเขา เจมส์ดีนทริกช็อตเขาคือนักแม่นธนูชื่อดังจากอเมริกาเจียนเริ่มฝึกฝนการยิงธนูเมื่อ
อยากไปหาอะไรเล่นกันเถอะ อยาก ไปเล่นกันเถอะ อยากไปเล่นกัน อยากไปเล่นกัน
13 ปีก่อนเขาค้นพบว่าตัวเองมีความแม่นยำในการใช้ธนูแต่
มึงจะไปเล่นที่ไหนการไฟฟ้าไม่มีอะไรให้เล่น
<laughs> มันไม่มีอะไรให้เล่นเลย
นั่น ธรรมดาทั่วไปสามารถได้
มันน่าเบื่อมาก
อ้าวเพื่อนเราไปไหนหมดแล้ว
เพื่อนเราไม่อยู่แล้ว เขากลับบ้านกันหมดแล้ว
อุ๊ย
เฮ้ยที่รัก ไปเปิด <laughs> รถคนอื่นเขา
ไม่ล็อกรถนะอันตรายนะเนี่ยการไฟฟ้า
ไอ้บ้า เออ ไม่รู้เรื่องเลย
เออเดี๋ยวยืมกระเช้าไปเก็บมะม่วงเลยเดี๋ยวเถอะ
เนี่ยมะม่วงไม่เห็นมี
ฮะ
มะม่วงก็ไม่มี
เราคิดเอาไว้ปีหน้า
ไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆอ่ะมีคนอยู่ข้างใน แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะ แต่อากาศดีนะเนี่ย อากาศเย็นเลยแหละ อากาศดี แต่จริงๆเขามีจุดพักผ่อนตรงนู้น แต่ว่าเรากลัวยุงกัดอ่ะ ไม่ไปดีกว่า ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ใครที่มาประจวบนะ ผ่านเส้นนี้ก็แวะชาร์จได้ โอเคเลยแหละ มันวิ่ง 43 กิโลวัตต์มั้ง ไฟอ่ะ นี่การไฟฟ้า โอเคเลย ไปละ บ๊ายบาย